สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะนำท่านมาดูที่เขตดุสิตนะครับผม อันนี้คือเขตดุสิต เพราะว่าอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวัง จุดมุ่งหมายผมก็เพื่อที่จะไปดูชมที่พระบรมมหาราชวัง หรือว่าวังดุสิตในยุคปัจจุบันนี้ นี่ก็คือเขตดุสิตนะครับ ไม่สามารถที่จะไปเดินถ่ายทำได้ ก็ต้องอาศัยรถนะครับวันนี้ นี่คือร้านค้าตึกแถวต่างๆที่อยู่ใกล้เขตกับพระบรมมหาราชวังก็คือเขตดุสิตนั่นเอง ก็ปิดกันแทบทั้งหมดทุกร้านนะครับเท่าท่านที่สังเกตดู ณเวลานี้ก็ใกล้มาถึงที่ครุสภา ซึ่งครูบาอาจารย์ท่าน 95% ก็คงจะได้มาที่หน้าครุสภาแห่งนี้ นั่นคือคนที่เรียนจบครุศาสตร์หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับ นี่คือหน้าครุสภา หวังว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านคงจะได้มาสัมผัส สักหนึ่งครั้ง หรือว่าในชีวิตของตัวเองสักหนึ่งครั้ง ที่เป็นครูบาอาจารย์ทุกคนก็จะมาณจุดนี้ นี่คือหน้าครุสภาหลังจากนี้ไปก็จะไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะนำท่านไปดูประวัติความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับพระราชวังดุสิต หรือว่าสวนจิตรลดาในยุคปัจจุบันนี้ ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้ริเริ่มในการมาก่อสร้าง ที่พระราชวังดุสิต จนอยู่ในยุคถึงปัจจุบันนี้ ผมก็จะอธิบายที่มาที่ไปทั้งหมดว่าเพราะเหตุไรถึงได้ ย้ายวังออกมาจากวัดพระแก้วมาอยู่ตั้งอยู่ในโซนบริเวณนี้ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ผมก็ใกล้จะถึงแล้ว นี่ก็เป็นกำแพงครับ เริ่มนับตั้งแต่จุดนี้เป็นกำแพง แต่เป็นกำแพงวังแต่ว่าเป็นวังเฉพาะข้าราชบริพารอาศัยอยู่นะครับกำแพงณจุดนี้จะเป็นข้าราชบริพาร ที่คอยรับใช้อาศัยอยู่ในโซนบริเวณนี้ หลังจากพ้นกำแพงนี้ไปก็จะเป็นกำแพงวัง ผมก็จะนำท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปเดินถ่ายทำได้ในโซนบริเวณนี้ เพราะว่าเป็นเขตที่หวงห้าม ก็ต้องอาศัยรถเท่านั้น นี่นะครับผมข้ามเส้นนี้มาก็จะเป็นกำแพงวังเลยนะครับ ผมนี่คือกำแพงวังนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ ชื่อว่า วังดุสิตหรือว่าสวนจิตรลดานั่นเอง ผมก็จะอธิบายที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงออกมาสร้างวังณจุดนี้ ใครเป็นคนแรกที่ออกมาสร้างวังไว้ณตรงนี้ก็คือร.5 นั่นเองนะครับ ผมเป็นผู้ริเริ่ม ในการออกมาสร้างวังไว้ณจุดนี้ ใน เริ่มสร้างวังตั้งแต่พ.ศ. 2443 หรือว่า 2442 เริ่มตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นมา คือร.5 เป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างวัง แล้วทำไมถึงมาสร้างวังไว้ณตรงนี้ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นที่ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาหรือว่าทุ่งสามเสน คือเป็นที่ทำนาทำไร่ทั่วๆไปของพระมหากษัตริย์นั่นเอง ทีนี้พระมหากษัตริย์นั้นคือร.5 ก็เห็นที่บริเวณนี้เป็นที่ร่มรื่นหรือเหมาะแก่การพักอาศัย หรือว่าเหมาะแก่การพักผ่อน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาจากพระบรมมหาราชวัง กับณบริเวณนี้ ก็เลยคิด จะมา ปักหลักปักฐานอยู่ในโซนบริเวณทุ่งสามเสนหรือในบริเวณนี้ซึ่งก็เป็น ที่ทำนานะครับผมเป็นที่ทำนาของพระราชาเก่านั่นเอง เพราะว่านี่คือที่ทำนาทำไร่ทั้งหมดภายในบริเวณนี้ ถ้าใครเคยเข้ามาสัมผัสในบริเวณสวนจิตรลดาก็จะเห็น ตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์คือมีท้องนาท้องไร่แล้วก็มีการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในบริเวณวังนี้ทั้งหมด ซึ่งถ้าใครเข้าไปสัมผัสก็จะรู้ว่าแต่ละจุดแต่ละจุดนั้น จะมีการเกษตรอยู่ภายในวังนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นวังเกี่ยวกับการเกษตรตั้งแต่ยุคร.5 เป็นต้นมา แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสได้ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของพระราชวังดุสิต ในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมร.5 เป็นผู้ย้ายออกมาก่อตั้งนะครับผม